ครับผมสวัสดีครับผมสมบัติชุ่มกระแสนะครับบริษัทบิ๊กจ๊อดนะครับ เอ่อผม โรงงานผมเป็นผู้ผลิตปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ประกอบปั๊มกับเครื่องยนต์ขายส่งนะครับ แล้วก็จะมี ตอนนี้เนี่ยผมไปทำผักบุ้งที่ รามอินทรานะครับซอยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ อยากที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเนื้อที่ว่างเปล่านะครับเป็นของเอ่อเพื่อนผมนะครับ ผมก็เลยเข้าไปทำนะครับ ก็เลยอยาก ใจนะครับอยากช่วยผู้ที่หางานทำใหม่นะครับ หรือว่าหารายได้พิเศษนะครับเพราะราคาเนี่ยนะครับผักบุ้งจีนเรานะครับ เป็นราคาขายส่ง นะครับส่งตลาดไทยก็ห้ากิโลหนึ่งมัดนะครับหนึ่งมัดห้ากิโลเนี่ยอยู่ที่หกสิบบาท นะครับก็เฉลี่ยแล้วตกประมาณสักสิบสองบาทต่อต่อหนึ่งกิโลนะครับ ก็เลย คุยกับทาง เอ่อเพื่อนผมนะครับตระกูลวิจิตรวิกรมนะครับ ก็เลยบอกว่าเพราะ ว่าเราทำอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะช่วย ผู้ที่ เอ่อ จะว่าไงว่าอยากหารายได้พิเศษหรือว่าตกงานและอยากได้งานใหม่ซึ่งซึ่งผักบุ้งเราออกวันหนึ่งนะครับ อยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันนะครับก็คือ หนึ่งพัน กิโลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อวันนะครับออกทุกวัน นะครับ ก็จะลงตัวอื่นแทรกเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นต้นแมงลัก เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ใบแมงลักมาใบแมงลักนะครับที่ใบแมงลักแล้วก็ต้นดาวเรืองนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำตอนนี้เอาผักบุ้งก่อนจะเริ่มเปิดส่งได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเป็นต้นไป ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับเข้าไปดูได้นะครับ ซอยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวิ่งเข้าไปให้สุดซอยเลยนะครับ เพราะว่าที่ตรงนั้นก็คือทั้งซอยเป็นเป็นของเพื่อนผมหมดเลย นะครับเป็นเป็นของที่เราทำหมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเข้าไปเนี่ยข้างหน้าจะเป็นเอ่อ ปากซอยจะเป็นร้านของย่างเนยนะครับแล้วก็ด้านด้านขวานะครับเป็นย่างเนยก็พอเห็นร้านย่างเนยก็วิ่งตรงไปข้ามสะพานมันจะเป็นสะพานเหล็ก นะครับข้ามไปเลยนะครับแล้ววิ่งให้สุดซอยจะมีพนักงานผมอยู่ นะครับไปจองกับเขาไว้ก่อนได้นะครับมาวันที่ยี่สิบได้เลยนะครับจะไปทดสอบขายหรือไงเราก็จะขายหกสิบบาท นะครับ เท่ากับส่งตลาดไทยนะครับตลาดไทยเราก็ส่งหกสิบบาท นะครับทีนี้เนี่ย คุณมาที่นี่คุณหารายได้พิเศษกัน เอาไปขายส่งได้สบายนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คราคาตลาดให้นะครับเดี๋ยวผมจะตลาดล่างให้หมายความว่าตลาดสดตางนี้เขาขายโลละเท่าไหร่ผักบุ้งจีนตอนนี้นะครับจะหาข้อมูลให้ นะครับผู้ที่พวก ที่ไปใหม่ๆนะครับ และเป็นลูกค้าเราแล้วนะครับผักชุดต่อไปที่จะขึ้นมาภายในประมาณไม่เกินสองเดือนข้างหน้า นะครับเราก็จะให้สิทธิพิเศษมารับได้เลยผักบุ้งจีนราคานี้สำหรับ ผู้ที่ไปติดต่อเราก่อนไปจองเราก่อนนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ วันที่ยี่สิบมารับของได้นะครับยี่สิบเดือนนี้นะครับผู้ที่อยากไปจองลงชื่อก่อนไปได้เลย นะครับหรือโทรมาหาผมก็ได้ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 นะครับ ไล่หรือว่าเข้าไปดูในเพจผมก็ได้นะครับบริษัท บิ๊กจ๊อด จำกัดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ให้ราคานี้เลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เข้าไปเป็นเอเย่นเรา ผักบุ้งจีนนะครับปลอดสารพิษนะครับ เราไม่ได้ใช้สารฉีดยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โรยแค่ปูนขาวเท่านั้นเองนะครับ เพราะดินเราดีอยู่แล้วนะครับเราปรับปรุงดินโดยปุ๋ยชีวภาพมา สองสาม เดือนแล้วนะครับน้ำดีและมีออกทุกวันคุณไม่ต้องห่วง นะครับ ผักบุ้งจีน Morning Gallery Farm นะครับ จะมีผักอย่างทุกอย่างที่ ผู้บริโภคใน ได้เอาไปขายส่งได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ทั้งหมดสามสิบกว่าไร่เหลือๆนะครับออกทุกวัน ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากหารายได้พิเศษ นะครับ เชิญไปดูได้นะครับเราเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับ โอเคครับผม ก็สมบัติชุมกระแสฝากแค่นี้นะครับซอยรามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับซอยรามอินทราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ